สวัสดีครับ เอกลำเพลินโชว์ครับผม สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ อันโกวิทเอาเก้าอี้สีชมพูเข้าไปด้วยหน่อยบอกเพื่อนช่วยยกเข้าไปเพราะว่าจะได้มีที่นั่งหลายคนว่านี่มันหยิ่งกันเนาะ
อืม
มันหยิ่งกันไปเดิน
มื่นละยัง
ยางอีก400 300คน
เอ้าคือยากแต่คือสิได้หอมแก้มยากแต่ว่าแม่นพอการใช้เราเฮ็ดหยังไว้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่าอยาก เนาะ
เออ
แล้วฉันว่าอยากหอมแล้วคือกัน
บ่ <laughs> ปกติข้าวเดียวเดี๋ยว400อะ
แต่ว่าผ่านแล้วเลยนะ
อะไร
ผ่านสร้างรายได้แล้วนะ
เออแสดงว่าเริ่มคลิปนี้ใช่ปะหรือว่าเริ่มคลิปไหน
ใช่ฉันจะยังไม่ลงเดี๋ยวให้อันนี้ก่อน ให้
ให้มันอนุมัติบอก
มันอนุมัติรายได้
แต่ว่าถ้าคลิปที่เราถ่ายด้วยกันเยอะๆล่ะ เขาลงก่อนเราก็ไม่ได้นะเราต้องลงก่อนเขา
เราไม่มีรายได้ใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลงคลิปนี้
นะฮะเพราะมีรายได้เขาก็ต้องยอดวิวไง
เดี๋ยวเราจะเอาในคลิปนี้แหละให้มันเป็นวิวแบบ
อืม
คลิปล้านวิว
ถ่ายใครยัง
ถ่ายออฟกับอันนี้ไง
นี่แหละก็ตัดรูปพี่ออฟลงไงเออ
ถ่ายออฟกับ เนาะ
ยินดีด้วยเทศไป
เนี่ย ก็ได้ความรู้จากน้องเอกแหละ
บอ
เออเพราะว่าน้องเอกก็
พี่นาโนอันเสียดายเสียดายอย่างหนึ่งมือก่อนสิเลขออกอ่ะฝันฮอดอุ๋งอิ๋งว่านางได้เงิน5,000ก็
แนะนำนู่นนี่นั่น เออ เออ
เลยว่าเฮาซื้อเลขไทยมันก็ออก58มันไปออกเลขลาวบัดนี้ 50เสียดายหลายบ่กล้าเว้าหยังเลย
เออ เออ เออเออเออออกเด็กล่าอีหลี เออ
เออใส่รถแม่อยู่ไสนี่
โน่นโน่น ฉันบอกฉันไปเอานั่นยึดรถยึดวัด
ได้กี่
ฉันยังค่าอัน
เอาอะไร
เตรียมของฉันเลยไม่ได้ไป
อืม
ตัวโมโหชา
ถ้าคลิปเราแบบว่าเราถ่ายคนเดียวเนี่ยเราก็สามารถแบบลงตอนไหนก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายแจ้งเราก็ลงยามใดก็ได้ถ้าสมมติว่าถ่ายค่ำสิไปลงแจ้งมันก็บ่แม่นเด้
โอเค
เออถ้าเราถ่ายผู้เดียว
ฉันกำลังมืออื่นกันเองเนาะ
<laughs> อันใดคลิปใด
คลิปนี้แล้ว <laughs> มันหมดแล้ว
<laughs> ถ้าว่าถ่ายพี่ออฟคนถ่ายหลายก็ต้องลงแหล้วเนาะ
เอาแล้ว
เออ ลงก่อนได้ก่อน
มันไม่มีรายได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็ไม่มีแต่ก็ได้ยอดวิวไง
อ๋อได้ยอดวิว
เออพอได้ยอดวิวเราก็จะได้ยอดผู้ติดตามทีเนี้ยพอได้ยอดผู้ติดตามก็จะมีคนดูเราเพิ่มขึ้น
อ๋อ ใช่ไหม
ลงไปเลย
โอเค
ได้คือเก่าหันละ
สวัสดีครับพี่ปอ
สวัสดีนะครับ เฮ้แม่นาโนมีอะไรมาให้เนาะ <laughs> มีของมาเซอร์ไพรส์เหรอ
มา มีของมาเซอร์ไพรส์
ว้า
อุ้ยของใคร
ว <laughs> คือใจ <laughs> ขอบคุณครับ
รับมงค่ะ
รับมงแม่นาโนก็เป็น หนึ่งในกรรมการตัดสินมือนั้นด้วยครับผม
อย่าว่าเลยฉันไม่ได้ล็อกจ้า
ไม่ได้ล็อกนะครับผม
ตัดสินตามหน้างานจริง
อุ้ยเขาบอกหอดกับภูมิใจว่ะแม่
ตัดสินตามหน้างานจริงนะคะไม่ได้ล็อก
คือความตั้งใจนั่นแหละอยากเข้า top 5พอเข้า top 5แล้วก็แบบเป็นธรรมชาติ
ใช่ไหม
<laughs> ดีใจ
วันนั้นในนั้นก็มีดราม่าเนาะที่ว่าเราแบบ
เกือบเป็นไห้ ใช่
เรามงแล้วแบบ ถามว่าเราไม่สวยบ้างแบบเป็นนอกอะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะ
ไว้สวย
<laughs>
<laughs> สวยวันนั้นสวยจริง ต้องขอบคุณพี่ป๊อปที่แต่งหน้า
แต่เราสวยจริงสวยของเราอยู่แล้ว
ขนาดนั้นนะขึ้นเวทีมันจับอ้อจับแม่เออ
อืม อืม
นี่ก็เลยได้บ่เคยย่างเทิงส้นสูงแบบจริงจัง
น่ากับแต่งนางงามเดินสายมาเท่าไรแต่ใดแล้วเนาะ
และเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำแล้วผมก็ทำได้
อันนี้คือมงกุฎสะพายมิสลำเพลินนะคะ
<laughs>
ไปวันนี้เรามีแมวล่าเดี๋ยวพาเข้าไป
มา ไปดูกัน
ในห้องประชุม
นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ <chuckles>
เวทีเขาเข้าไปข้างในแล้วแม่นบ่เนี่ย
เวทีเรา
2 โมง 2เข้าข้างในแล้วใช่ปะ ที่จะพรุ่งนี้อ่ะ
น่าจะไปตั้งตรงนั้นเพราะว่าเราจะ ใช้เวทีวงสองในการ อะไรนะ ไลฟ์สดพรุ่งนี้
ไลฟ์สดรอบปฐมทัศน์เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ร้อยเท่าไหร่เท่าเก่าบ่
129 บาทค่ะ
ถ้า 20,000 234 บาทนะครับ
234
นี่เพิ่นก็กำลังตั้งเวทีนะครับ
2 3 4
นี่ โดมนี่เช่ามาหรือว่าถาวรแม่ เช่ามานะครับโดมที่เห็นข้างนอกบ่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันใหญ่คือกันนะครับเกือบจะซ้ำกันแค่ความสูงมาซ้ำกัน อ่ะก็จะเข้าไปดูข้างในกัน นะครับอ้าว ตายแล้ว พี่ เกือบมันหล่น มงกุฎนี้ครูปอเป็นคนทำนะครับสปอนเซอร์จาก อันนี้ เอาผู้ใดเราจะเปิดประตูให้เขา ห้องพักโตเกียวมิวสิก
ฮะ ยังอยู่ไอ้รอทีมงานห้องเลยล่ะ
สวัสดีนะครับ
เช็คทราบหา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแพร ของพี่ กะอีเหลีย
กับลูกศูนย์ธรรมดา
แอนโทเนียโพซิลเนี่ย
ขึ้น
ของพี่อีหลี
แล้วล่ะขึ้นมือ
<laughs> ใช่ นี่นะครับ ติดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ยแป๊บนึงนะครับออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม ก็ยังถืออันนี้มานำ มาบอกน้ำคีบเฮาแน่ ได้ยินบ่ บอกน้ำเฮาแน่
ฟ้านมงกุฎ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ป๊
ครับ
ครับพี่พึ่ง
าดอันนี้
อันนี้ของเอกเหรอ
ของใคร
จำได้ไหมใช่พี่พึ่งจำได้ไหมมงกุฎวงนี้ของผมไง
ของใคร บ้าเหรอนี่มันมงผู้หญิง
ไม่ตอนที่นางตอนที่ชีแต่งหญิงหรือเปล่า
เหรอ
<laughs>
เรียกว่าปีนี้ลำเลืองเป็นผู้หญิงบ่
เอามาอย่างเนี่ย
เอามันฝากไว้ร้านแต่งหน้าตะเหิงแล้วเขาต่อมาให้
เหรอ นึกว่ามันเสี่ยวมาเจิม
นี่
จากใส่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวลงคลิปก่อนหาหน้าปก
ไม่ได้ ปีหน้าจะอำลาตำแหน่ง <laughs>
มีดอย่างกว่า
ลำเพลิน
มีลำโพง
เออรุ่นที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
เยาวา
เออคนมงคนแรกไง
พี่น้องครับพี่น้อง
<laughs> อืม
พี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ วันที่19
อ่ะ
20นี้นะครับพี่น้อง
บัตรราคา
วันที่ 19รอบปฐมทัศน์นะครับพี่น้องแสดงอยู่ในโดมนะครับพี่น้อง ใช้เวทีของวงสองนะครับวันที่
ตอนนี้เวทีกำลังตั้งในแม่นบ่
แมนกำลังตั้งครับผมวันที่20รอบเปิดวงสาวน้อยหนึ่งอย่าง
ม้างออกแล้วก็ตั้งใหม่
อื
เป็นทางการนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ ราคาบัตรแบบเหมานะครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
สองคนนี้
2 มื้อ
แซ่บแต่แซ่บ
234 บาท หรือใครอยากมาหน้างานผู้ใดสะดวกมาหน้างานอยู่ระบอกระแวกไกลๆชิดยังสิก็สามารถเข้ามาได้นะครับพี่น้องโต๊ะ
แม่น
VVIP ตอนนี้เต็มแล้วเหลือโต๊ะ VIP 5,500โต๊ะธรรมดา 4,000 นะครับพี่น้อง ถ้าใครสนใจติดต่อไปเพจสาวน้อยเพชรแพงหรือโทรที่ 061 939 3915 นะครับพี่น้องครับ โทรมาเลย ผู้ใดอยากมาสัมผัสใกล้ชิดศิลปิน ฟังท่านบ่บ่เร็ว
เว้าชัดคักจนบ่มีหยังสิถามแหมเบิดซุอย่างเว้าเบิดเลย
หรือใครอยากซื้อแยกนะครับพี่น้อง
อืม
ราคาบัตรกลุ่มปิดแยกนะครับพี่น้อง วันที่ 19 บัตรราคา
อืม
129 บาท วันที่ 30 บัตรราคา 149 บาทนะครับพี่น้อง
อืม เออ
บอกเลยว่าคุ้มนี้ก็คุ้มพี่น้อง หรือใครอยากซื้อแบบเหมาคุ้มกว่า แบบเหมา 234 บาท มีวัวแจกด้วยนะครับ เตง
มีคำถาม
วัวห้าตัวครับเตง
มีคำถาม
ครับเตง
อันพ่อๆแม่ FC แบบเป็นห่วงเรื่องสภาพอากาศ
สภาพอากาศตอนนี้บ่ต้องห่วงครับเพราะว่าแอดมินตรงปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วฝนบ่ตกนะครับพี่น้อง
<laughs> คิดว่า
เอาเรื่องมานำเด้อค่ะผู้ใดสิมา
คิดว่านี่คิดว่าไม่ตกนะ คิดว่าไม่ตกนะ
บ่ตกครับบ่ตกบ่ตกอีหลีอะบ่ตกอีหลีเพราะว่าปักตะไคร้แล้ว
บ่ตก เพราะว่า
ถามจริง
สาวน้อยเฮามันศักดิ์สิทธิ์
ถ่ายอยู่เห็นหน้าเราไหมว่ามันมืด
บ่มืด
ไปกับบัน
ขาวจั๊วะเลย
นี่เรา
นี่นะครับพี่น้องครับ
<laughs>
นี่
นี่นะคะเห็นหน้าเราไหม
อืม
บ่ครับพี่น้องบ่ตกก็ได้กับบ่ตกเพราะว่าตรงกับพี่พึ่งปักตะไคร้แล้ว
เห็น อืม พี่พึ่งปักตะไคร้แล้ว
แมน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพ่อๆแม่ๆซื้อเรือมานำนะครับไผสิมาเบิ่งกัน <laughs> อาลาเล่นปิดคลิปแล้วนะเนี่ย
<laughs> อายอยอ บ๊ายบายครับเตง
บ๊ายบายครับ
ตั้งใจตั้งใจซ้อมนะครับเตง ไปแมวล่าไปหาโอ้ยพูดเลย
<laughs> สวัสดีทุกท่านที่
อ๋อ
เสียงผู้ใดเสียงลำเพิ่น
รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
เสียงอีหลาแล้วพูด